เฮ้ยเปลี่ยนใบเดียวพอ ไม่น่าเปลี่ยนเลย กิบเยอะมาก มันไม่ถอย เดี๋ยวนะ จน ตีเลยแปดพัน
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยคีออก
ไหวคิวพลังไม่มาตาแรกก็โม้เลยอ่ะ เก้าพัน อันนี้สิบสี่
ปล่อยไป
พลังข้าง
โอ้โห เฮ้ยจั่วเหมือนกัน
สิบเก้า
ขอห้าพัน
เอาหมื่นไม่ใช่
อันนี้ทิ้งหมื่นไม่ใช่เหรอ
เอาที่หมื่นเอา
อันนี้เท่าไหร่นะ
สิบเก้า เอ้ยไม่ใช่สิบเก้าเลยสองหมื่น
สองหมื่นนะ
สองหมื่น
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันทิ้งหมื่นนี่หว่า
ก็ทิ้งหมื่นเนี่ย
สองหมื่นเป็นสองห้า โทษโทษ
skill มันตีหมื่นห้า
ใช่ไหม
มันบอกว่าถ้า rear ของเรามากกว่าเดี๋ยวผู้แข่งเรา
อ๋อสามพัน
เป็น
เป็นสองหมื่น
สองสองสามอันนี้
สาม
ยี่สิบแปด
เออพอละ
ไออันนี้สามสอง
อืมจบ
งงกับพลังใช่ไหม พาร์ทเวท ลงข้อหนึ่ง ลงเป็นตัวนี้บวกสามพันตัวนี้จั่วไปหนึ่ง
คนไหนจั่วนะ
ข้อหนึ่งลงเพื่อนมาหนึ่งใบจนแล้วตัวเองบวกสามพันไป หมื่นแมน ขี้เดียว
เข้าเข้า
ขี้ขี้พลัง
โอ้โหมันโม้ยังวะ
เอ้าไม่เคยดูการ์ตูนเหรอ อันนี้ตีข้างยี่สิบเอ็ดจบเลย
ตายเพราะคีย์แล้วเนี่ย
ไปพอขี้อย่างนี้เลย
ไล่
เฮ้ยมาแล้วเอากี่วันไหม อ่าไปที่แวนการ์ดนะ อืม
ลงบัตหนึ่งโซนหนึ่ง ระเบิด
ยิงยิงไปไหน
มันยิงเลือกใคร
ยิงใครได้กับข้างหนึ่งไปโอเค
คนนี้
ก็แซกตัวเองเจอหนึ่งไอเดม
จั่วเดี๋ยว คนนี้บวกห้าพัน
อืมโอ้คอมโบสุดยอด
มันใช้ได้เรื่อยๆใช่ปะ
ใช่แล้วแตกเลยยิงทั้งสิบใบบวกไปห้าหมื่น
สนามไม่พอ
Excel ไหม Excel
อ๋อลงบัตหนึ่งโซนหนึ่ง
ยิงแถวเดียวกัน บวกสามพันเอ้ยเท่าไหร่บวกห้าพันนะ
บวกห้าพันบวกห้าพัน
ดีแล้วคนนี้ก็บวกห้าพันโกงจริงๆ อืม
จะตีละ
อืม
ตี
ฮิตลุกใช่ไหม
ใช่เป็นสองหมื่นสามบวกแปดเป็นสามหมื่นหนึ่ง
พีจีเลยพีจี
อ่าโอเค
อืมโห double สาม ผมมีสองสาม double สาม สามสามซ้ายทีสามขวาที
สองหก อืม
สิบแปดสองหนึ่งสองหกสอง อันเนี้ย
เอ่อ สองหมื่นแปด
สี่เก้า ขอหมื่น คือพลัง จบนะ
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ของดีซะจริง ไลโตอันเฟรด อันเฟรดโตอีเวนต์จะพี่กีสกิลอันเฟรดเขาหนึ่ง เสิร์ชบัตเตอร์เบดลงมาได้ จากนั้นบัตเตอร์เบดที่ลงจะบวกห้าพัน ลงสกิลเขาหนึ่ง เสิร์ชปอนเกาลงมาได้ ลงสกิลเมื่อลงถ้ามีใบอื่นอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับมันมันจะได้ soul charge หนึ่ง ถ้า soul charge ติด trig จะบวกห้าพัน
อืม
ไม่ติดไม่เป็นไร
เช็คแวนคืออะไรอ่ะ
เทคแวนบอกว่าถ้ามีบัตเบดอยู่มันจะบวกหนึ่งเป็นยี่ยี่สามมัน
มีคีย์สักข้างไหม
ไม่มีสักข้างเลย สูตรขี้หมดเลยไม่ใช่ละ
อืมเช็คได้อะไรครับเนี่ย โอเค
อันนี้ ยี่ห้ามัน
ข้าง
เดี๋ยวนะ ในการต่อสู้ถ้ามีพลังให้สองพันอ่า อันนี้ตีก่อน
เท่าไหร่
อ่ายี่สิบเอ็ด
ขอหมื่นหนึ่ง
อือฮึ
เอาหมื่นจบสองข้าง
ยี่สิบห้า
ที่เดียวเนาะ
อืม จบจบ
ที่เดียว นั่นเหลือ
มือเหลือหกใบ
เพื่ออะไร
โอ้ยมาแล้วห้ามพิทักษ์
เมื่อลงสนามแล้วยิงเกียร์สอง คนนี้คือนี้คืออะไร
มันบอกว่าถ้ามีไฮบริดอยู่ ในการต่อสู้มันจะบวกสามพัน
เอาละเอาไปก่อน อันนี้เห็นลงดอกบวกอีกห้าพัน
อืม ยิงใครดี
เอ่อยิงแผลค่ะหนึ่ง ไม่เป็นหมื่น นี่ห้าพัน
อืม โกงเนาะ
เมื่อกี้เรียกผิดอ่ะไม่เป็นไร
อ่า
ต้องเขาตรงนี้เขาตรงนี้ก่อน
อืม
มาจะดีละ
ได้
มันดีสบัตเกียร์สาม บวกหมื่นใช่ไหม
อืม
เป็นสองหมื่นสามสามหมื่นสามสี่หมื่นสามห้าหมื่นสามห้าหมื่นสี่สองทีห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสี่
ปล่อยเลยปล่อย
ที่พลัง
อ๋อขอสามคีนี่ไปต้องทีแบบเซนโด
เออ
เออตัว
นั่นฮิวแบบเซนดูไง สนุกจริงๆเลย
เออสนุกจริงๆมันการดีเนี่ยเดี๋ยวนะซื้อได้เลย